สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเด้อ วันนี้ยายน้อยไปใส่บาตรกลับมา กินข้าวเช้าแล้วค่ะ แต่วันนี้ทำไมมันเป็นเบื่อๆ เซ็งๆ อากาศมันก็เย็นเย็น ไม่รู้เป็นยังไงวันนี้ รู้สึกว่าจะมันเหงา มันว้าเหว่ไงก็ไม่รู้ วันนี้อยู่คนเดียว สลึมสลือ รู้สึกว่าอากาศเย็นขึ้น แต่วันนี้กินข้าวเช้าอร่อยมากค่ะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ ขออัดคลิปสั้นๆ รีวิวชาสมุนไพรของคุณหมอเปาค่ะ ถ้าใครอยากสุขภาพร่างกายดีเหมือนแม่น้อย นอนหลับดี กินข้าวอร่อย แข็งแรง เดินขาแข้งขาไม่ปวด รู้สึกว่าดีมากๆ ค่ะ ช่วยสั่งชาสมุนไพรของคุณหมอเปานะ สั่งผ่านเชฟยันหรือเครือข่ายเชฟยันค่ะ หรือสั่งผ่านแม่น้อยก็ได้ค่ะ แม่น้อยส่งให้ได้ค่ะ สุดท้ายนี้แม่น้อยอัดคลิปสั้นๆ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะคะ ขอเอาใจช่วยลุงป้านะคะ ขอให้สู้ๆ ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ